Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็กลับมารีวิวผลิตภัณฑ์อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะยุ่งนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบว่าอ่ะขอทิ้งช่วงไปหน่อยละกัน และวันนี้มีเวลาก็เลยกลับมารีวิวอีกครั้งนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มารีวิวเลยค่ะหลังจากที่มีคนเคยขอมาไว้นานแล้วล่ะ และ Miss P เพิ่งมีโอกาสได้ไปซื้อมาทดลองใช้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะว่าถ้าเรารู้ก่อนแล้วเนี่ยตัวนี้ยังน่าใช้อยู่ไหมนะคะ มาดูกันค่ะว่าคือตัวไหน นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัว Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นั่นเองนะคะ ที่เป็น Centella Asiatica นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนผสมของ Centella Asiatica ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีส่วนผสมใดๆอื่นเลยนะอ่ะตัวนี้ดีงามอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณของเขากันนะคะ ว่าเจ้าตัว Centella Asiatica เนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ Miss P ก็ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ห้า ประโยชน์แรกของ Centella Asiatica มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เขาบอกไว้ว่าช่วยลดอาการอักเสบนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียและฆ่าเชื้อรานะคะ และอันดับสองนะคะคือสมานแผลจากความร้อนหลังทำเลเซอร์ให้หายเร็วขึ้นนะแล้วก็ลดอาการบวมช้ำนะคะ หลังทำศัลยกรรมนะคะอ่ะและข้อสี่ค่ะเขาช่วยลดความหมองคล้ำรอยดำรอยแดง ลดรอยแผลเป็นและลดโอกาสการเกิดแผลที่เป็นรอยนูนนั่นเองนะคะอ่ะเอาละค่ะประโยชน์ข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว ลดโอกาสการเกิดริ้วรอยนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน เสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้แข็งแรงนั่นเองนะคะ นั่นก็คือประโยชน์ห้าข้อจาก Centella Asiatica นั่นเองนะคะตัว Centella Asiatica นี้นะคะ เขาจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ถึง สี่ ชนิดนะคะ นั่นก็คือ asiaticoside madecassoside นะคะ แล้วก็ acetic acid นะคะ แล้วก็ madecassic acid นั่นเองนะคะ ที่มีคุณค่าต่อผิวนะคะอ่ะเจ้าตัว Centella ตัวนี้นะคะ Miss P ได้มาอยู่ในราคาที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ในช่วงของโปรที่วัตสันนะคะ ตอนนั้นก็คือซื้อชิ้นที่สองในราคา หนึ่ง บาทนะคะ จากราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้า Miss P จำไม่ผิดนะคะ แล้วก็บวกอีกหนึ่งบาทนะคะ ก็จะเป็นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทหรือเปล่านี่แหละค่ะ ก็จะไม่เกินนี้นะคะ ก็สามารถได้เจ้าตัวเนี้ยมาถึง สอง อันเลยนะคะ นั่นก็คือแบบกูมีความรู้สึกคุ้มนะ ก็เลยแบบอ่ะฉันขอซื้อมารีวิวหน่อยละกันนะคะ ก็คือแบบว่าซื้อชิ้นที่สองในราคาหนึ่งบาท ถือว่าคุ้มนะคุณก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะถือว่าคุ้มมากๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้โปรโมชั่นเขาหมดไปหรือยัง แต่ก็มีเห็นโปรโมชั่นเนี้ยไปต่อใน Eve and Boy ใครที่สนใจเจ้าตัว Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ตัวเนี้ยก็ลองไปหาดูได้ที่ Eve and Boy ดูนะคะ ไม่รู้ว่าเขายังมีโปรนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เหมาะกับสภาพผิวอะไรบ้าง เขาบอกไว้เลยค่ะว่าเหมาะกับสภาพผิวนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขามีคุณสมบัติของเจ้าตัวแบรนด์นี้เลยนะคะ เขาก็ชูคำเคลมมาว่าฟื้นบำรุงปัญหาจากสิวด้วย Centella ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว Centella ตัวนี้มาจากมาดากัสการ์นะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Madagascar Centella ampoule นะคะ ฟื้นบำรุงผิวด้วยพลัง Centella asiatica สารสกัดบริสุทธิ์จากมาดากัสการ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดากัสการ์นั่นก็คือเกาะมาดากัสการ์นั่นเองนะคะ ดูแลผิวที่อ่อนโยนพร้อมฟื้นบำรุงผิวให้แข็งแรงสุขภาพดีอย่างอ่อนโยนนะคะ ค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดห้า เป็นกรดอ่อนๆใกล้เคียงกับผิวนะคะอ่ะแล้วเขาบอกว่าตัวนี้นะคะที่เขาเคลมเอาไว้นะคะบอกว่าลดโอกาสการเกิดสิวนะคะ ยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียนะคะ ก็เหมือนกับสรรพคุณที่มิสซีได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ลดปัญหาที่เกิดจากรอยสิวสมานแผลให้หายเร็วขึ้นอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเลิศอยู่นะคะ บอกว่าอ่าสมานแผลให้หายเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว และลดโอกาสการเกิดริ้วรอย ฟื้นบำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรงอ่อนโยนค่า พี เอช ห้าจุดห้า ใกล้เคียงกับผิวนั่นเองนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะเขาปราศจากสารที่เป็นอันตรายต่อผิวนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าปราศจากพาราเบน ปราศจาก mineral oil นะคะ แล้วก็ปราศจากแอลกอฮอล์ ปราศจากซิลิโคน ปราศจากสีสังเคราะห์ และปราศจากการทดลองในสัตว์นะคะอ่ะบางคนบอกว่าสารตัวนี้อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมากมายหรืออะไร อย่างเช่นแบบว่ามีคนก็บอกว่าพาราเบน บางคนก็บอกว่าไม่ได้อันตราย แต่เราก็ไม่สามารถบอกได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะไม่เกิดการระคายเคืองผิวจริงไหมคะ แต่ในนี้เขาก็บอกว่าเขาปราศจากพาราเบนนะคะ mineral oil ด้วยนะคะ แอลกอฮอล์แล้วก็ซิลิโคนแล้วก็สีสังเคราะห์นะคะ ก็ถือว่าอ่ะก็ถือว่าทำให้เราสบายใจได้ในระดับหนึ่งว่าถ้าเราแพ้ในสารพวกนี้ในตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้ใส่มานั่นเองนะคะอ่ะเพราะก็ไม่มีใครบอกได้เหมือนกันค่ะว่าเราจะแพ้สารตัวไหนบ้าง แต่ในเมื่อเขาบอกมาแล้วว่าเขาไม่ได้ใส่มาให้เราก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าเราจะไม่มีโอกาสแพ้เจ้าสารตัวนั้นในผลิตภัณฑ์ตัวที่เขาบอกอย่างแน่นอนจริงไหมคะอ่ะนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือที่บอกเลยค่ะว่าเขามีสารสกัดอะไรบ้างก็อย่างที่บอกต้นคลิปเลยนะคะว่าเขามีสารสกัดแค่ตัวเดียวคือนั่นก็คือ Centella asiatica นั่นเองนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมใดๆนะคะอ่ะถือว่าเป็นส่วนผสมที่อ่ะเลิศอยู่นะคะอ่ะตัวนี้จริงๆแล้วตัว Centella asiatica เนี่ยก็มีใส่อยู่ในหลายผลิตภัณฑ์ แต่เจ้าตัวนี้คือเป็นแบบคือแบบมีความรู้สึกว่านางจะเป็น Centella asiatica pure ๆเลยเนาะมีความรู้สึกว่าอ่ะประมาณนั้นนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่มาจาก Korea นะคะถือว่าเป็นสกินแคร์ที่มาจากประเทศที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกเลยเช่นกันเนาะเพราะมีความรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ที่มาจาก Korea เนี่ยก็จะค่อนข้าง popular กันนิดนึงนะคะอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ หลังจากที่ Miss P ใช้แล้วเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะ หลังจากที่ Miss P ใช้เนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่านางช่วยสมานแผล รอยสิวที่เกิดจากการแกะสิวของมิสซีนะบอกคนอื่นว่าอย่าไปแกะแต่ตัวเองก็ห้ามไม่ได้จริงๆนะแต่บางทีเจอแบบอ่ะมันสุกแล้วก็ขอกดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็เกิดเป็นแผลนะคะแล้วมิสซีก็ใช้เจ้าตัวนี้มีความรู้สึกว่าประมาณ สองถึงสาม วันนะคะก็มีความรู้สึกว่านางช่วยสมานแผลได้เร็วขึ้นและแผลก็ไม่เกิดรอยดำด้วยนะคะเนี่ยมิสซีจะมีรอยสิวตรงนี้นิดนึงแต่เห็นไหมคะว่ามันจะดูจางๆลงตรงนี้นะคะอ่าเห็นไหมคะเนี่ยคือเป็นรอยสิวที่มิสซีแกะแล้วมิสซีก็ใช้แล้วนางก็แบบมีการแบบว่าสมานแผลให้เร็วขึ้นแล้วนางก็แห้งแล้วแบบเหมือนตกสะเก็ดออกลอกเป็นนิดๆแล้วนางก็ค่อยหลุดออกไปแล้วก็ทิ้งรอยนิดๆนึงก็ถือว่าต้องใช้นางอีกสักระยะหนึ่งในการ maintain เพื่อให้นางเนี่ยมีความแบบว่าทำให้ผิวเนี่ยปรับสภาพผิวให้ดูกลมกลืนไปกับผิวของเรานั่นเองนะคะก็ถือว่าดีงามในเรื่องของการสมานแผลนั่นเองและก็ไม่ทำให้เกิดรอยดำรอยแดงได้แบบเด่นชัดเกินไปนะคะก็ถือว่าดีงามมากสำหรับมิซีมีมีความรู้สึกว่าอ่ามิซีชอบตรงนี้ส่วนในเรื่องของเชื้อแบคทีเรียหรือเนี่ยก็ยังไม่เห็นชัดเจนแต่นางก็ไม่ได้เพิ่มสิวอะไรให้เรานะคะแล้วก็หลังจากที่เขาบอกว่าใช้หลังทำศัลยกรรมหรือเลเซอร์เนี่ยคือมิสซีก็ไม่เคยผ่านมีดหมอนะคะแล้วก็ไม่เคยทำศัลยกรรมแล้วก็ไม่เคยทำเลเซอร์เลยในช่วงนี้นะคะก็ไม่รู้ว่านางจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแต่ดูจากการสมานแผลของนางแล้วเนี่ยก็คิดว่านางน่าจะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะถือว่าสำหรับตัวตัวเนี้ยมิสซีให้กี่คะแนนหลังจากที่ทดลองใช้แล้วนะคะอ่ะส่วนในเรื่องของแพ็กเกจเนี่ยมิสซีก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าดูหรูหรานะคะนางก็จะมาในหลอดแบบหลอดแก้วนะคะอ่าที่เป็นแอมพูแบบนี้นะคะก็เป็นหลอดหัวปั๊มนะคะอ่ะก็ถือว่าดีงามนะคะก็เออสวยงามแล้วก็มีสีชาป้องกันแสงจากภายนอกนะคะเข้ามาทำร้ายสรรพคุณข้างในขวดนี้นะคะก็ถือว่าอ่ะมิสซีให้สิบเต็มในเรื่องของ packaging นะคะอ่าแล้วก็ดูดีมากเลยนะคะบอกเลยค่ะว่าอ่าแพ็กเกจเขาดูเรียบๆหรูๆนะคะไม่เยอะมากเกินเกินไปนะคะเอาละค่ะและผลลัพธ์ละค่ะอ่ามิสซีชงมาสักขนาดนี้แล้วเป็นอย่างไรก็ต้องบอกเลยก่อนเลยค่ะว่าผลลัพธ์นางก็ต้องเอาไปสิบเต็มเลยสำหรับมิสซีนะเพราะว่านางให้ผลตามที่นางบอกจริงๆอ่าถือว่าดีงามมากเลยถามว่าเจ้าตัวนี้สามารถใช้กับตัวมอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นได้ไหมบอกเลยค่ะว่าก็ใช้ได้นะคะคือมิสซีจะลงเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นๆนะคะแต่มิสซีก็ไม่รู้ว่าเขาห้ามใช้คู่กับอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะเราก็ยังไม่เคยเอาไปลองใช้กับตัวที่มันเป็นแบบแรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าสำหรับเจ้ามอยเจอไรเซอร์ทั่วไปที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยก็ถือว่าไม่เกิดปัญหาใดๆนะคะก็ถือว่านางใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นได้จริงๆแล้วใน Product Line ของนางเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น Centella ตัวเนี้ยก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่กันนะคะแต่ว่ามิสซียังไม่เคยทดลองใช้แล้วมิสซีก็ใช้เจ้าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวจะลองไปสอยมาใช้ดูนะคะอ่ะเอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าผลิตภัณฑ์ตัว Madagascar Centella Asiatica ของ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าใครสนใจแล้วก็ลองไปหาดูได้ที่วสันต์นะแต่ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นเขายังมีอยู่หรือเปล่าหรือลองไปดูที่ Eve and Boy ดูนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าที่ไปเดินดูมานะเขายังมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่าน่าจะประมาณนั้นนะราคาก็ไม่ได้ทิ้งกันมากราคาใกล้เคียงกันเลยนะที่เห็นเลยและที่จำได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยค่ะฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับมิสซีด้วยนะคะ กลับมาพบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่ามิสซีจะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ มารู้ก่อนใช้เราจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะวันนี้มิสซีก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บาย